น้ำซุปของพี่อ่ะทำด้วยกระดูกน้ำซุปวันละหกสิบโลหกสิบโลกระดูกน้ำซุปของเรามันเป็น signature หรือไงไม่รู้ซึ่งลูกค้าเขากินแล้วเขาชมว่ามันอร่อยแล้วน้ำซุปเครื่องในของพี่อ่ะมันไม่คาวถ้าตือหวนเก้มใส่ของเราก็จะเป็นเครื่องในเหมือนต้มเลือดหมูแหละแต่ต่างกันตรงที่เราจะเป็นไส้ใหญ่แทน สวัสดีค่ะพี่ชื่ออ้อยค่ะร้านนี้ชื่อร้านต้มเลือดหมูเฮียโมค่ะกระดูกน้ำซุปของเรามันเป็น signature หรือไงไม่รู้ซึ่งลูกค้าเขากินแล้วเขาชมว่ามันอร่อยคือในหม้อเราใส่แต่กระเทียมพริกไทยแล้วก็ผักต้มเลือดหมูอ่ะเราใช้จิมยูชัยมีหมูบดหมูชิ้นไส้อ่อนไส้ใหญ่ตับม้ามหัวใจกระเพาะเลือดคำว่าตือฮวนเนี่ยไส้ใหญ่ของหมูเขาเรียกตือฮวนถ้าใส่ไส้อ่อนอ่ะเขาเรียกตือหุ้นผักดองเราดองเองธรรมดาห้าสิบเศษหกสิบข้าวถ้วยละสิบบาทร้านอยู่พุทธมณฑลสายสองปากซอยยี่สิบแปดค่ะเปิดหกโมงครึ่งปิดบ่ายโมงครึ่งค่ะนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะเดือนหนึ่งเราจะหยุดสักสองวัน